ซึ่งขั้นตอนการทำนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่านอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะยังถูกต้องตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ดังนั้นนะคะ เวลาทำเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งหรือว่าโดนแบนนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มติดตาม Facebook แบบส่วนตัวกันค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ไปที่เพิ่มเพื่อนกันก่อนเลย ไปที่โปรแกรม ไลน์ นะคะ แล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรกดติดตาม Facebook ส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย คนนะคะ เพียง แปดสิบ บาทนะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น คนเลย หรือถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้ที่อุ้มจะมาทำเนาะก็คือ หนึ่งพัน คนค่ะ เมื่อเราเลือกราคาหรือโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้ให้กับเราเนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เอาไว้สำหรับจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะเซฟภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วนำภาพนี้ไปเปิดจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะโอนเงินเรียบร้อยก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ หลังจากนี้นะคะอุ้มหมาจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ Facebook ของเราให้แอดมินค่ะ เพื่อทำการปั๊มผู้ติดตามนั่นเอง วิธีทำก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เข้าแอป Facebook ค่ะ เราก็ไปหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile นะคะ เลื่อนมาล่างสุดค่ะ เห็นคำว่า copy link ไหมคะ ที่อุ้มวงๆให้ดูคลิกได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว เราก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยค่ะ มาวางให้แอดมินในแชทไลน์แบบนี้เลยนะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยจะทำการส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอุ้มมีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนกดติดตามนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ยอดขึ้นนะคะ ไปรอพร้อมกันเลย เพื่อนๆสังเกตยอดที่อุ้มวงๆให้ดูเลยนะคะ ว่ายอดขยับขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆ ระหว่างที่มีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้ด้วยนะคะ เป็นโนติเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก คนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆนะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มติดตาม Facebook แบบส่วนตัว จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วเนาะว่าจำนวนคนกดติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วร้านนี้เขาทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนกำลังมองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้ อย่าพลาดร้านนี้เลยนะคะทุกคน เขามีชื่อว่าร้าน Follow Thai นั่นเอง เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม follow นะคะ รายละเอียดก็คือตามด้านล่างที่อุ้มให้ไว้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ